สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PONGGY Channel วันนี้ผมอยากจะชวนเพื่อนๆมาแต่งหน้าเค้กให้เป็นรูปหัวใจด้วยพิมพ์วงกลมกันครับ และผมขอออกตัวไว้ก่อนเลยว่านี่คือครั้งแรกในการทำเค้กรูปหัวใจโดยที่ไม่ได้ใช้พิมพ์รูปหัวใจครับ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีทำกันอย่าลืมกด Subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยดีกว่าครับ วันนี้ผมจะเลือกใช้เป็นเนื้อเค้กสปันจ์ใบเตยขนาด 2 ปอนด์ครับสำหรับวิธีทำและสูตรเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามา mark จุดลงบนเค้กโดยใช้วิปครีมแบ่งครึ่งเค้กให้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ครับ หรือว่าเพื่อนๆจะใช้มีดกดลงให้เป็นรอยเบาๆก็ได้เช่นกันครับ พอเรา mark จุดได้เป็นเครื่องหมายบวกแบบนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใช้มีดสไลด์เนื้อเค้กออกให้เป็นทรงสามเหลี่ยม หรือเป็นก้นของหัวใจครับพอเราตัดเนื้อเค้กเสร็จแล้วก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ครับสำหรับเนื้อเค้กที่เราตัดออกมาเพื่อนๆอย่าเพิ่งทิ้งนะครับให้เก็บเอาไว้ก่อนครับเพราะเราจะนำเนื้อเค้กไปประกอบให้เป็นรูปหัวใจออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับให้เพื่อนๆเก็บเนื้อเค้กที่เราตัดออกมาเอาไว้ก่อนเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ จากนั้นผมก็จะสไลด์เค้กแบ่งออกเป็น2ชิ้นเพื่อสอดไส้ซอสมะพร้าวอ่อนครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปเริ่มประกอบเค้กกันเลยครับให้เพื่อนๆเตรียมฐานรองเค้กขนาด2ปอนด์ครับ แล้วเราก็จะบีบวิปครีมลงบนฐานรองเค้กนิดหน่อยครับเพื่อยึดเนื้อเค้กของเราครับ แล้วนำเค้กชิ้นที่1มาวางลงบนฐานรองเค้กครับ โดยเราจะเว้นระยะด้านบนไว้ประมาณนี้ครับ ต่อไปเราก็จะบีบวิปครีมลงบนเนื้อเค้กครับเพื่อนๆสามารถบีบได้ความหนาตามชอบครับแล้วใช้สปาตูล่าปาดให้พอเรียบครับ จากนั้นเราก็จะบีบวิปครีมด้านข้างให้รอบครับเพื่อเตรียมใส่ซอสมะพร้าวอ่อนครับ แล้วผมก็จะบีบวิปครีมด้านบนแบบนี้ครับผมอีกนิดหน่อยครับส่วนตรงนี้เราอาจจะต้องมีการตัดออกครับผมเลยต้องบีบครีมเผื่อเอาไว้ครับพอเรากั้นขอบเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็ใส่ซอสมะพร้าวลงไปได้เลยครับ สำหรับซอสมะพร้าวก็จะมีสูตรอยู่ในลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างครับ โดยเราจะใช้ช้อนเกลี่ยซอสให้เสมอกันครับจากนั้นเราก็จะนำเค้กอีกชิ้นหนึ่งมาวางประกบให้เรียบร้อยครับ แล้วเราก็จะใช้สปาตูล่าปาดครีมด้านข้างที่ล้นออกมาให้เรียบร้อยครับ สำหรับเศษเนื้อเค้กที่เลอะตามฐานเค้กผมจะใช้ไพ่ครับค่อยๆเก็บความเรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาประกอบเค้กรูปหัวใจด้านบนกันครับ โดยผมจะนำเนื้อเค้กที่เราสไลด์ออกครับมาทาวิปครีมบางๆครับเพื่อเชื่อมให้เค้กของเราติดกันได้ง่ายครับ แล้วเราก็นำเนื้อเค้กไปประกบตามภาพได้เลยเราจะทำแบบนี้ทั้ง2ด้านเหมือนกันครับสังเกตว่าเนื้อเค้กที่เรานำไปประกบครับจะเตี้ยกว่าเนื้อเค้กชิ้นใหญ่ครับแต่ตอนนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราบีบครีมเพิ่มเติมได้ครับเพื่อให้เค้กรูปหัวใจของเราออกมาได้สมบูรณ์แบบครับเราจะใช้มีดค่อยๆเซาะร่องตรงกลางหัวใจออกอีกนิดหน่อยครับ ในคลิปผมบีบวิปครีมเบี้ยวไปนิดนึงครับผมเลยหาจุดกึ่งกลางใหม่ครับใช้มีดค่อยๆทาบลงให้ได้จุดกึ่งกลางแล้วค่อยๆเซาะร่องออกมาเป็นสามเหลี่ยมประมาณนี้ครับ พอเค้กของเราได้โครงรูปหัวใจเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ จากนั้นเราก็จะมาบีบวิปครีมเพิ่มตรงมุมด้านนี้ก่อนครับ เพื่อให้เนื้อครีมเสมอเท่ากับเนื้อเค้กชิ้นใหญ่ครับ แล้วเราก็บีบวิปครีมให้ทั่วทั้งก้อนได้เลยครับ จากนั้นเราก็จะใช้สปาตูล่าปาดหน้าเค้กให้เรียบครับ สำหรับครีมส่วนเกินที่เราปาดด้านหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผมก็จะนำมาปาดด้านข้างเค้กให้เรียบร้อยครับ เพื่อเป็นการรองพื้นให้กับเค้กของเราก่อนที่เราจะไปบีบครีมจริงครับ พอเราปาดครีมด้านหน้าและด้านข้างเพื่อรองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เลยครับ เป็นเค้กรูปหัวใจสวยงามเลยครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะนำวิปครีมสีชมพูมาบีบให้ทั่วทั้งด้านหน้าเค้กและด้านข้างเค้กครับ พอเราบีบครีมจนทั่วทั้งก้อนแล้วเราก็จะมาปาดครีมด้านหน้าก่อนครับ แล้วค่อยเก็บรายละเอียดด้านข้างครับ สำหรับการปาดครีมรูปหัวใจครั้งแรกของผมครับ ก็ถือว่าไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่ครับ แต่ก็อาจจะยากนิดนึงตอนเก็บรายละเอียดด้านข้างครับ เพราะว่ามีส่วนเว้าส่วนโค้งครับ ขั้นตอนนี้เราจะต้องใจเย็นๆแล้วค่อยๆปาดให้เรียบครับ สุดท้ายผมจะใช้ไพ่ครับ ค่อยๆเก็บรายละเอียดให้กับเค้กของเราครับ สำหรับด้านหน้าเค้กถ้าเราปาดไม่เรียบไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราต้องมาตกแต่งเพิ่มเติมอีกครับ พอปาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมมาทำความสะอาดที่ฐานเค้กให้เรียบร้อยอีกรอบหนึ่งครับ และเค้กรูปหัวใจของเราที่ปาดครีมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ ขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยวเรามาบีบครีมเพื่อตกแต่งเค้กกันครับ โดยจะใช้วิปครีมสีขาวใช้หัวบีบ 6B บีบที่ขอบด้านข้างเค้กทั้งด้านบนและด้านล่างครับ เราจะเอียงหัวบีบประมาณ 45 องศาครับ บีบแล้วลากเบาๆครับ พอเราบีบครีมจนรอบเค้กแล้วก็จะทำให้เค้กหัวใจของเรามีความเด่นขึ้นครับ เมื่อเราบีบครีมเสร็จทั้งด้านบนและด้านล่างครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เลยครับ และสุดท้ายผมจะใช้หัวบีบ 2D บีบดอกไม้ลงบนหน้าเค้กให้เต็มทั้งก้อนครับ วิธีบีบก็ไม่ยากครับ ให้เราตั้งหัวบีบให้ตรงแล้วบีบเป็นก้นหอยครับ 1 รอบประมาณนี้ครับ เพื่อนๆสามารถบีบสลับไปมาแบบไหนก็ได้ครับ ขอให้มีดอกไม้เต็มทั้งก้อนครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเค้กรูปหัวใจของเราในวันนี้ครับสำหรับคลิปนี้ผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่อยากทำเค้กรูปหัวใจโดยที่เราไม่มีพิมพ์รูปหัวใจเราก็สามารถทำได้เช่นกันครับ และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับและยังสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับและยังสามารถติดตามได้อีกหนึ่งช่องทางที่แฟนเพจ Facebook PONGGY Channel ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ